สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะป้าหมอขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะกดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยจ้ะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะดูดวงลายมือลายเส้นดูดวงนะคะไพ่ยิปซีหรือนะคะปรึกษาหารือนะคะเรื่องของเรื่องงามยามดีเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขรถทะเบียนรถนี่แนะนำได้เหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นพี่น้องท่านไหนที่ต้องการแนวทางอย่างที่บอกดังกล่าวเชิญค่ะทัก ID ไลน์และก็พี่น้องท่านไหนที่นะคะสนใจในแนวทางเลขนำโชครายวันรอบโลกนะคะอยู่ท้ายคลิปค่ะลงให้นะทุกวันเนาะนะดูไปจนจบคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็อยู่ท้ายคลิปด้วยแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกนะคะก็ให้นะทักกลุ่มไลน์นะคะแอดมินเอนะคะบริการอยู่นะส่งเลขให้กับพี่น้องทุกวันนะคะเข้ากลุ่มฟรีค่ะเพื่อเป็นแนวทางทั้งหมดอะไรค่ะนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขึ้น2ดาบในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนคะเครียดเรื่องอะไรลังเลสงสัยเรื่องอะไรเอ่ยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอ่ะว่าอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่า2ดาบมีเรื่องนะคะ2เรื่องให้เราเลือกนี่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งพี่น้องวันอาทิตย์ก็เลือก ในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดก็แล้วกันนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจกับเด็กๆบริวารที่เป็นเด็กๆนะคะหรือรักเด็กก็ได้นะคะนี่อย่างนี้นะอารมณ์นะไม่ค่อยปกติพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งค่ะในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหัวหน้าเขานะคะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นส่วนใน หัวหน้าครอบครัวเราก็จะใช้อารมณ์นะคะกับบริวารไม่ได้นะเดี๋ยวบริวารหนีหมดค่ะส่วนในเรื่องของการเงินโชคลาภถือว่าดีนะคะขึ้นไพ่ Wheel of Fortune นะปาฏิหาริย์เกิดใครที่กำลังดวงตกอยู่ดวงเริ่มดีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใครที่นะคะเครียดในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามานะคะพี่น้องค่ะนอกมีโชคมีลาภเข้ามาไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งดวงชะตาถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอย่าได้กังวลแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะระมัดระวังค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข2140 2140ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะขึ้นจักรพรรดิไพ่ตัวตนถือว่าดีเยี่ยมนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ควบคุมกิจการการงานดูแลบริวารอย่างทั่วถึงนะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะแล้วก็ชัดเม้นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญให้ทานนะคะการ บริจาคทานนะคะ ต่อบุญร่วมบุญนะคะนี่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลสำหรับพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้อาจจะตัดสินในบางเรื่องก็ถือว่าตัดสินไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะ in love in love นะคะกับผู้หนึ่งผู้ใดอยู่นะคะคือ lover หรือใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก็อาจจะเกิดรักหวนได้นะคะพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ดีเด่นในเรื่องของการเงินนะคะธุรกิจนะคะดีเด่นในเรื่องของเงินทุนนะมีผู้สนับสนุนในเรื่องของการเงินเงินทุนเป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่ขอเครดิตเอาไว้ก็มีนะคะ รู้สึกว่าจะผ่านนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะเครดิตดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4206ค่ะ4206ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารขึ้นเดวิลระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋าเนาะลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงในวันพรุ่งนี้ไม่ได้เลยนะคะการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะก็ไม่ได้ผิดศีลผิดกฎหมายในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะสองเรื่องจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะในที่ทำงานในบ้านในช่องระมัดระวังนะคะในทุกเรื่องเลยนะในวันพรุ่งนี้บริวารก็แล้วแต่นะคะการลงทุนลงหุ้นก็แล้วแต่เรื่องของอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องวันอังคารหมกมุ่นครุ่นคิดตึงเครียดนะคะ มากมายก่ายกองในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นแล้วอาจจะคิดเองเออเองก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ พี่น้องวันอังคารเจ้าขาเนาะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าหน้าตอนนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนักหนาสากันนะคะแต่ก็ยังมีบริวารคนในครอบครัวยังเคียงข้างยังนะคะให้ความอบอุ่นให้ความช่วยเหลือนะคะพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะฉะนั้นก็อย่าได้จิตตกนะคะพี่น้องค่ะนะคืนนี้ก็นอนให้หลับอย่าได้เครียดค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1568 1568ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนอัศวินไม้เท้านะคะควบคุมม้าไปแล้วนะไปทำงานทำกิจทำการนะคะในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะควรที่จะพักร่างพักผ่อนได้แล้วบ้างแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันท่านไหนที่ไม่ค่อยโอเคอยู่นะคะนี่เห็นไหมคะขับรถใช้รถใช้ถนนระมัดระวังอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้นะคะระวัง กระดูกนะกระดูกทับเส้นกระดูกส่วนหลังทั้งหมดนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะใครที่มีแปลนเดินทางถ้าหลีกเลี่ยงไปก่อนได้จะดีในวันพรุ่งนี้นะคะดูว่าไพ่ไม่ค่อยที่จะโอเคนะเลื่อนไปก่อนจะดีนะคะส่วนในบริวารครอบครัวก็ยังคงเป็นห่วงอยู่นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะนะคะพี่น้องค่ะนะเขาก็โอเคดีนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะระมัดระวังเป็นห่วงตัวเองดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันเนาะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4106 4106ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืน1เหรียญโตๆค่ะเข้ามือเนาะมีโชคมีลาภเข้ามือนะคะการเงินดีขึ้นโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนระมัดระวังจะกำเริบได้ลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงอารมณ์ต้องปกตินะคะพี่น้องคะดูว่าจะเซนส์พิเศษนะคะแรงเวอร์เลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของตัวเลขพี่น้องวันพุธกลางคืนดูว่าจะแม่นอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะเกิดจากการคำนวณของเราหรือเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1 2 2 1โอ้แค่นี้เอง1 2 2 1นะคะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีฉลองความสำเร็จเรื่องอะไรคะ ฉลองมงคลสมรสหรือเปล่านะคะฉลองหน้าที่การงานนะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายในส่วนของกิจการการงานดีเยี่ยมและก็อาจจะออกเดินทางนะคะร่วมฉลองความสำเร็จหรือร่วมแสดงความยินดีกับพรรคพวกนะคะหุ้นสูงหุ้นส่วนนะคะทีมงานออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเดินทางอย่างไม่มีแปลนทีนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขับรถนะคะอย่าเร็วว่าอย่างนั้นเถอะนะคะขับรถต้องระมัดระวังนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกิดจากพาหนะของเราหรือเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3804 3804ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็ใครที่คิดขยับขยายนะคะในส่วนของกิจการการงานนะคะลงมือได้เลยค่ะนะในวันพรุ่งนี้อารมณ์นะคะอย่าร้อนอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะนี่อย่างนี้นะจะทำให้เราเสียการได้นะคะพี่น้องวันศุกร์บางท่านก็ยังคงแบกภาระนะคะหน้าที่การงานกิจการแล้วก็เหนื่อยหนักนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะเพื่ออนาคตของเราและครอบครัวยังไงก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนไปเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข49แล้วก็10 49 10ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์อ้าว อกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่านะคะพี่น้องคะสุขภาพเป็นไงบ้างระมัดระวังเด้อนะคะระวังในเรื่องของหุ้นส่วนระวังในเรื่องของนะคะพันธสัญญาระวังในเรื่องกฎหมายระวังหาความทุกข์ใส่ตนเองสุขภาพไม่ค่อยดีปวดเนื้อปวดตัวนะคะ กระดูกสายตาดวงตาผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยหรือกังวลในส่วนของบริวารก็ได้สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะบริวารไม่สบายหรืออย่างไรนะคะ ไปหาหมอจริงๆด้วยไปตามหมอนัด พาญาติไปหรืออย่างไรนี่ประมาณนี้เลยนะคะขึ้นดาบทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยความที่เราเป็นคนซื่อสัตย์ ด้วยความที่เราเป็นคนดีด้วยความที่เราเป็นคนที่ให้ความรักความเมตตากับผู้คนด้วยความที่เรารู้จักแบ่งปันนะคะทุกอย่างก็สามารถที่จะแก้ไขได้เป็นอย่างดีด้วยราชินีถ้วยเห็นไหมคะพี่น้องค่ะฉะนั้นแล้วขอเราอย่าประมาทอย่างเดียวนะสุขภาพต้องระวังเป็นพิเศษนะในส่วนตัวเราส่วนของบริวารไม่เป็นไรนะคะเราก็ดูแลเขานะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์ค่ะป้าหมอบอกเลขหน้าไพ่อย่างเดียวนะ ในวันพรุ่งนี้ดูว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหมดได้จะดีส่วนเลขหน้าไพ่จะให้เลขอะไรมีเลข3 8แล้วก็6 4 3 8 6 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ